โอ้ยดีใจนำเอื้อยก็ได้มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยสู้เข้ามาเนาะทางเจ้าก็อยากได้อยากมีซื้อสังสสีซื้อไม้ซื้อตอก
โดย โดย
ก็แล้วแต่ล่ะเอ้ยแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดสิสร้างหั้นแหละถ้าว่าเอาเงินเพิ่นให้มาแล้วก็ใช้บ่มีประโยชน์มันก็บ่มีความหมายหยัง
แม่น ตอนนี้ก็น้องก็ยังบ่ได้ใช้จ่ายหยัง
คิด
เพราะว่าเก็บเมี้ยน ซื้อสังกะสีกับไม้ อันนี้มันมีแต่ผ้ายางมันก็อยากย้านแหน่
อืม อยากย้านอีกอย่างมันก็ร้อน
โดย
อืม สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็เดินทางมาที่สะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับบอนที่น้องหมวยเพิ่นอยู่หั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกับมื้อนี้ก็เดินทางมาก็3 โมงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าทางน้องหมวยเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับมานี่ก็มาแบบโดดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับปกติเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย จังใดก็สละเวลา ลงมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่บ่อยู่กันรุ่นน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย จังใดก็ไปรับไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง สบายดีล่ะ
สบาย
สบายดี
เอ้ยไผวะฮะ
ดี
ดิ่ง
เป็ดดี
ดี
ดีโอ้ยอายุจักปีน้องดีนี่ ฮะ
หาปี
5 ปีแม่นบ่น้องมวย
น้องก็บ่รู้คือ
อ้าว เออเป็นลูกของไผล่ะ
ห้องคุณ
อืมอืมอืม พาแม่ไปไสมานี่อันน้องมวยมานี่
บ่รู้เลยน้องนอนยังบ่รู้เมื่อเลย
อืมบ่ฮู้เมื่อฮู้ตัว
โดยว่าเพิ่นไปไส
โอ้เพิ่นบ่ได้บอกว่าซะ
ไปน้ำไอหมูดเมื่อกี้นี่ได้
บ่
เอ้าน่าจะบอกแท้คนแถวใกล้ว่าแม่ไปนี่ไปหันบอกมวยเด้อเด้อเพิ่นตื่น
ไปลงคุณ
บ่รู้คือกัน
มาบ่อย่าเพิ่นบ่ฮู้ บ่ได้แนะนำบ่
อ้ายโหยว่าเลายืมรถอ้ายโหยจักไปไสบุ ไปตลาดก็บ่รู้
โอ้ตลาดไปทางใด
ตลาดหลักแปดไปทางนี้เด้
โอ้ตลาดหลักแปะเพิ่นเพึ่งไปรอบบ่ายๆนี่บ่
โดย
อืม มื้อนี้หยุดเบิดมื้อมื้อนี้
โดย มื้ออื่นพร้อม
มื้ออื่นพร้อมแล้ว
โดย
ถ้าบ่เป็นลมกลางไหนาอีกบ่
บ่
<laughs>
เข้มแข็งแล้ว
โอ้เข้มแข็งแล้วเอ้าเจ้าต้องอันพักผ่อนแล้วก็กิน
โดย
แบบมีสุขภาพเฮาดีแน่ผักหญ้าคาหุ่นลวกกินกินอยู่บ่
โดย โดย กินเด้ผักมันต้นนี่
หึ
กินคือกัน
อิหยังก็ผักอิหยังอะนะ
ผักมันต้น
มันต้น
โดย
อ้าวคือต้นใหญ่แท้ หัวก็มีบ่
บ่มี
เอ้า
กินแต่ยอดมัน
อืม ลำบักใหญ่เนาะ
โดย
อืม มื้ออื่นนี่ไปเกี่ยวข้าวนาไผ
นาเบาเตียง
นาบ่เตียง
โดย
ยังบ่แล้วบ่
เป็นนาแคมบ้านเพิ่นว่า
โอ้นาเข็มบ้าน
ทุ่งใน โดย
ไปจักมื้อกะว่า
ยังบ่รู้เลย
ยังบ่รู้เพิ่นสิมารับเอาบ่
โดย แม่น
ประมาณจักโมงมารับ
8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
เพื่อมาฮอดพี้
ตอนเย็นแล้วเพิ่นมาส่งเจ้าบ่
แม่น
เออเออๆๆอันไปอันเกี่ยวนาไผไผอันรุ่นบางกินนี่นะนาบ่ดีและนาไผแน่
นาเบาลีแล้วก็นาเบาเซียง แต่นาเบาจันน้องบ่ได้ไป
โอ้บ่ได้ไป
โดย
เป็นหยังคือว่าบ่ไปล่ะ
น้องวินหัวลุกบ่ได้
แม่ก็เลยพามา
แม่ไปคนเดียว น้องนอนอยู่ตอนบ่ายจั่งได้ฟื้น
จะเป็นแบบนี้ประจำบ่
ก็คันเฮ็ดเวียกหนักก็เป็นแบบนี้
สุขภาพร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง
โดย
เป็นวินเป็นเวียน อาจสิเป็นนำเลือดนำยางเจ้าหั้นแหละ
โดย
ได้เงินจักแสนแล้วล่ะที่เกี่ยวข้าวมานี่
600,000
600,000
โดยสำหรับน้องผู้เดียว
โอ้คนเดียว
โดย
แม่เด้ซะ
แม่ยังบ่รู้นำเพิ่น เพิ่นเอาเมีย น้องก็เอาเมี้ยนต่างหาก
อ้าวบ่
โดย
โฮมไผโฮมมันบ่
โดย
<laughs>
เอาเมี้ยนซื้อสังกะสี
เจ้าบ่
โดย
เออ เอาแม่เด้ซะ
แม่ก็
โฮมไว้ซื้อหยัง
โฮมเมี้ยนซื้อไม้แม่ก็
โฮมไว้ซื้อไม้
โดย
ถือว่าคุยกันแล้วแม่กับลูกนี่
แม่น
เออโอ้เจ้าก็บ่ให้แม่เก็บไว้เนาะล่ะเนาะเงินเนาะ
เดี๋ยวตอนแลงข้อยจั่งให้เพิ่นก็ได้
เออตอนแรกให้เพิ่น
โดย
ดีใจบ่มื้อนี้น่ะ
ดีใจแรง
ดีใจแรง
โดย
เออเกี่ยวข้าวได้จักมื้อนี่น่ะ
ได้เงิน เกี่ยวข้าวได้ 4 มื้อ
หึสี่มื้อบ่เงิน1,500น่ะ
4มื้อ บ่ คันเกี่ยวข้าว
<laughs>
4 มื้อได้600,000ส่วน
เออวันนี้ได้รับเงินนำสาวบุญเพิ่น
โดย
1,500 1,500 บาทพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือเป็นเงินกีบก็หม้องล้านหนึ่งแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ถ้าว่าไปเกี่ยวข้าวตกอยู่10มื้อพู้นแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
หลายมื้อเติบพ่อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำได้บ่ซะมื้อนี้
โดย กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับซี้นแห้ง
โอ้โอ้ๆเจ้าต้องกินแบบมีแกงมีหยังแหน่สดน้ำสดใน
วานนี้ก็กินแกงหน่อไม้
นั่นว่านี่กินแกงหน่อไม้
โดย
ส่วนใดกินแต่แบบนี้เนาะ
โดย
เจ้าต้องกินแนวของมีประโยชน์สุขภาพร่างกายเราสิไคแน่เดะ
โดย
กินของมีน้ำมีหยังเพื่อแรงเราก็สิดีตอนแลงมาวิ่งออกกำลังกายเหือออกมาอาบน้ำมีแรงยวดดอกนะ
หาบน้ำ
<laughs> อาบน้ำ
โดย
ไปหาบตักใส่แต่ละมื้อ
หาบอยู่หม้องลุ่มพู้น
โอ้บ่งรถมาพู้นน่ะ
โดย
เอ้ารถนั่นไปขนหยังซั้นล่ะ
ขนดิน
ขนดินขนดินขายบ่
แม่น
อืมอือๆ พ่อเด้ซะบ่คิดฮอดบ่
ก็คิดฮอด
คิดฮอด
โดย คิดฮอดก็เพิ่นก็บ่ได้ส่งข่าวส่งคราวมาเลย
แม่เจ้าบ่ได้ไปหาไปหยังนำเพิ่นเลยบ่
บ่รู้ว่าสิไปหาบ่อนใด
บ่จักความไป
แม่น
หมู่เพื่อนเพิ่นเดะซะ
เพิ่นก็บ่บอก
เอ้า ไปถามแหละ
แม่นว่าพ่ออยู่หั้นบ่ พ่อนางหมวยอยู่หั้นบ่ ก็บ่รู้บ่รู้ หมู่ก็
เออ เว้าคำเดียวว่าบ่รู้
แม่น
อืม
เลยย้านเท่าคุมื้อนี้เราบ่รู้ว่าจักสิไปตามอยู่ไส
อืม เจ้าก็มีรูปมีรอยเพิ่นอยู่บ่
มี
มี
โดย
เอามาให้เอื้อยเบิ่งได้บ่
โทรศัพท์อยู่นำแม่
โอ้ อยู่ในโทรศัพท์
โดยในโทรศัพท์แม่
นึกว่ามีเจี้ยมีหยังหั้นน่ะ
บ่มี
อยากเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีหลายผู้หลายคนเห็นอาจสิแนะนำติดต่อมาก็ได้เดะน้องหมวยเอ้ย
โดย
เจ้าคิดว่าเพิ่นไปไสล่ะ สำหรับเจ้าเป็นลูกนี่ หึ
น้องคิดว่าเพิ่นไปหาเงิน
ไปหาเงิน
โดย
เอ้า คือคิดแบบนั้น
เอ้า เพราะว่าตอนเฮ็ดเวียก พ่อสิไปหาเงินเด้อลูก ให้เจ้าอยู่ท่ากับแม่เด้อ ตอนเพิ่นสิไป เพิ่นบอกน้องไว้แบบนี้
ตอนเพิ่นสิไป
แม่น
เอ้า ใช่ว่าเจ้าว่าตอนนั้นพ่อไปบ่ได้แนะนำเจ้าซะ
บ่ ตอนอันนั้น ตอนเพิ่นยังบ่ได้ไป เพิ่นมานอนนำแม่เดะ มานอนนำกันอยู่นี่นะ เพิ่นเว้า น้องได้ยินเพิ่นเว้านำแม่
โอ้ ถือว่าเพิ่นมานอนอยู่ซะตูบหลังนี้นะ
แม่น นอนหนึ่งคืนแหละ
โอ
เพิ่นเมือแล้วก็ลืมโทรศัพท์
้
ลืมโทรศัพท์มาเอาอีก แล้วแม่ว่า เฮ้ย เจ้าสิฟ้าวเมือแท้บ่ ข้อยยืมรถไปซื้อ อั่น แฟ้บแหน่ว่า อยากมาซักเครื่อง
อ๋อ
เพิ่นว่าโอ้ ข้อยฟ้าวเวียกว่ะ ตอนแลง5 โมงก็มีคนโทรมาบอกว่าผัวเจ้าน่ะไปแล้วเด้อว่ะ
อืม ถือว่าเพิ่นก็อยู่แถวเขตประเทศลาวนี้
แม่น
บ่ได้ไปข้ามคลองติ
บ่ บ่ได้ไป
อืม อือๆ
น้องกับแม่ก็อึ้งเลย เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ว่ะ
อืม
บ่คิดเลยพ่อสิไป
แต่เพิ่นมาเอาโทรศัพท์อยู่แม่นบ่
แม่น เพิ่นลืม
มาเอาแล้วก็วิ่งไป
แม่น
แต่คิดว่าตอนเพิ่นมาวิ่งเอาโทรศัพท์น่ะคิดว่าเพิ่นไปไส
ว่าเฮ็ดเวียกว่ะ
ว่าไปเฮ็ดเวียก
แม่น
ว่าไปเฮ็ดเวียกแถวนี้บ่
แม่น เพิ่นฟ้าวเวียก
เออ ไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อข้อยฟ้าวจั่งซี้บ่
แม่น
แต่บ่ได้เว้าว่าไปจากบ่ได้มาเลย
บ่ บ่ได้เว้าเลย
อืม เพิ่นบ่ได้แนะนำว่าสิไปจากเด้อประมาณปีหนึ่งหรือว่า4-5 เดือนก็บ่ได้เว้าบ่
บ่ บ่ได้บอกเลย
อืม อือๆ ก็อยู่นำญาติพี่น้องแถวนี้แหละเนาะ
โดย
อยู่นำเพิ่นกินนำเพิ่นแม่นบ่
โดย
ไผมีก็ยื่นกัน
แม่น
อืมเวลาน้องมวยมีก็ส่งเพิ่น
แม่น
โอ้ ก็คิดว่าสิอยู่แบบนี้บ่ล่ะสิหาเงินหาคำอยู่แบบนี้บ่
ก็ ตอนนี้ก็ยังบ่รู้เลย เพราะว่า
อืมอยู่กับแม่
แม่น
อืม
ซามเราใหญ่อยากไปไทยบาดเดียวเลย
ไปไทยเจ้าคิดอยากไปไทยอยู่บ่
แม่น แม่น อยากไปไทยแต่อายุมัน
มันยังน้อย
ยังน้อยอยู่
เท่าไรก็อายุเจ้าเอ้ยลืมแล้ว
13 ปี
13เนาะ
โดย
เออแต่เต้าใหญ่บ่ฮอดบ่ล่ะ15
บ่ฮอด
คือสิฮอดแท้
น้องแม่บอกว่าแต่กี้น่ะน้องกินนมวัวว่ะ สูงตั้งแต่น้อยน้อยพู้น
อืม ก็คิดว่าสิปลูกอันเฮ็ดกระท่อมใหม่บ่
แม่น
สิเฮ็ดอยู่แถวใดล่ะบัดนี้
อยู่หม้องกกกะทัน หม้องเรือนอั่น
โอ้เพิ่นให้ย้ายลงไปพู้นบ่
คนตุ้ย แม่น
เจ้าของดินนี่
แม่น
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดโครงการว่ะหม้องนี้นะ
ย้ายเบิดเลยนี่นะ
แม่น ย้ายเบิดเลย คนที่อยู่นี่ย้ายเบิดเลย
โอ้ก็ยังดีเพิ่นให้ย้ายใครกลัวเพิ่นบ่ให้อยู่เลย อืมๆๆต้องได้รื้อได้เฮ็ดใหม่เบิดเนาะ
โดย
อืม ประตูเราอยู่ผู้เดียวนั่นเนาะ
แม่น
นั่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อตู้เด้อ <laughs> อยู่ผู้เดียวเราเนาะ อืม คนงามนี่ ฮะ เอ้า <laughs> คือว่าเห็นวิ่งมาแต่ทางมุ่นบ่
แม่นเพิ่นมานุ่งโส้ง
เฮือน ใช่เด้อเฮือนเพิ่น
ทางลุ่มพู้น
โอ้ไกลเติบบ่มีหมู่บ้านอีกลงไปพุ่นกะ
ก็เรือนก็ห่างกัน
อืมห่างกัน
โดย
โดยโอ้ยดีใจนำเอื้อยก็ได้มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยสู้เข้ามาเนาะทางเจ้าก็อยากได้อยากมีซื้อสังสสีซื้อไม้ซื้อตอก
โดย โดย
ก็แล้วแต่ล่ะเอ้ยแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดสิสร้างหั้นแหละถ้าว่าเอาเงินเพิ่นให้มาแล้วก็ใช้บ่มีประโยชน์มันก็บ่มีความหมายหยัง
แม่น ตอนนี้ก็น้องก็ยังบ่ได้ใช้จ่ายหยัง
คิด
เพราะว่าเก็บเมี้ยน ซื้อสังกะสีกับไม้ อันนี้มันมีแต่ผ้ายางมันก็อยากย้านแหน่
อืม อยากย้านอีกอย่างมันก็ร้อน
โดย
อืม ยามฝนตกฝนดินพู้นแหล้วเนาะอยู่เหิงพู้นแหละ
แม่น แม่น
ไผสมาพู้นน่ะ
แม่อุ แม่ของจิมมี่จ้ำม่ำ
โอ้จิมมจิมมัมบ่ฮู้ดอกเอ้ย อาๆๆ ก็คือว่าแหละเงินเพิ่นให้ก็ต้องมีประโยชน์ซื้อไว้เทื่อนิดเทื่อน้อยเดี๋ยวมันก็หลายเองมันก็สำเร็จหั้นแหละ
แม่น โดย
ใครกว่าซื้อของบ่มีประโยชน์แบบไปฟุ่มเฟือยใช้จ่ายแนวอื่น มันก็บ่มีคุณค่าหยังสิ่งของเราก็บ่เห็นแม่นบ่
โดย
เอาไปซื้อสังกะสี4แผ่น5แผ่นมันก็จะเห็นได้
โดย
ใช้จ่ายแบบใดซะซุมเจ้าแต่ละมื้อซื้อกิน
ก็บางมื้อก็ซื้อกิน บางมื้อก็แกงหน่อไม้ หาแกงหน่อไม้
หาเอาบ่
โดย
ยังพอมีอยู่เนาะ
โดย ยังพอมีอยู่
เออ
ข้าวก็มีแล้วเขาว่า
ข้าวก็มีแล้ว
โดย
ไผเอาให้
เอามาให้แต่โดนแล้ว จักเอื้อยกับอ้ายหยัง
โอ้แต่รุ่นนั้นพู้นบ่
โดย
โอ้แต่รุ่นเอื้อยมาพู้น
โดย
อืมๆ ที่มาพ้อกันรุ่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็50โลหั้นเนาะ
โดย โดย
เออ
ยังบ่เบิดอยู่
ยังบ่เบิดกินสองคนบ่
โดย บางมื้อ
ญาติเด้ซะ
ฮะ
ญาติพี่น้องผู้ใกล้เด้ กินนำกันบ่
เพิ่นก็
พอมีกินอยู่
โดย พอมีกินอยู่
โอ
เพิ่นก็ขายหน่อไม้ก็ซื้อข้าวโลสองโล
้ เออโลเท่าไรเขตในเมืองนี่
มันก็13,000 โล13,000
โล13
โดย
อืม ใครแน่ซะเนาะโล13ถือว่ายังถูกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขตบ้านเอื้อย14กับ15เขตในเมืองถูกอยู่เนาะ
โดย
โอ้เออๆไผว่าในเมืองแพงมันบ่แพงเด้นี่ธรรมดาอยู่เดะ คือว่าได้มันหลายแม่ค้าชาวขายพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนก็ขายแพงผู้ลางคนก็ขายถูกเนาะล่ะเนาะ
โดย
ขายแตกต่างกันคือว่าแหละ ที่เป็นอยู่ก็กินหืดกินยาอยู่บ่เจ้าก็
กิน
กินบ่
โดย
กินยาหยังเดะ
ยาปารายาอะม็อก บางเทื่อ เริ่มคอแหบแล้วบัดนี้
เริ่มคอแห้งเด้
โดย
เว้าหลายก็คอแห้ง
โดย
เออเออๆยาดีกันโทรมกันวิงเวียน แช่น้ำกิน
โดย
มันสิสู่อั่นกำลังเรามีแรงแหน่
โดย
อืม อ่ะจั่งใดก็ทางเอื้อยก็รบกวนเหิงแหน่เนาะล่ะเนาะก็มื้อนี้ก็มา กับสาวบุญเพิ่นพี่น้องก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมามอบเงินให้ทางน้องหมวยเนาะได้มาเป็นหมู่เป็นคู่นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละเดินทางมาก็ไกลพอสมควรทางสาวนวลก็จนว่า <laughs> หลับในเอ้ยก็ได้เกือบหลับในอยากนอนเด้มันไกลเด้ขับรถน่ะ
โดย
อันตรายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอ่ะจั่งใดทางเอ้ยก็กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยจั่งใดก็สู้ต่อไปแหละเพื่อชีวิตเราอยู่รอดเนาะ
โดย
โดยอ่ะจั่งใดก็กลับก่อนอ่ะสบายด
สบายีดี
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็เดินมาฮอดที่ฮอดบ่อนของน้องหมวยเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คล้ายค่ำลงแลงพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีนึ่งข้าวนึ่งน้ำรอบแลงเนาะ ประมาณ 4-5 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางเฮาก็สิได้กลับตาวเมือบ้านเมือช่องพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ถนนหนทางก็คือว่าแหละ เพื่อกลับไปกลับมาก็หลายชั่วโมงเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะ จั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี